สวัสดีค่ะมาพบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะคะ วันนี้วันที่ 18 กรกฎาคม 2564 นะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูเมล็ดหญ้าที่คัดแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเมล็ดพันธุ์หญ้ารูซี่นะคะ ที่หลายๆ คนรู้จักกันนะคะ ตัวนี้เป็นเมล็ดที่คัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเรานะคะคัดเมล็ด2รอบนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ตัวนี้นะคะจะรู้สึกว่าเมล็ดของเรานะคะ มีน้ำหนักมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ รู้สึกหนักมือค่ะ เราจะรู้ได้เลยนะคะว่าเมล็ดที่คัดแล้วนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ จับดูก็รู้แล้วค่ะนี่นะคะ สวยงามนะคะ สีสันก็เป็นเมล็ดที่ขาวนะคะ ไม่มีแบบขึ้นราหรือสีดำปะปนมาเลยนะคะ ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ เป็นเมล็ดที่ใช้เครื่องนะคะในการคัดนะคะ เป็นระบบที่มีตะแกรง3ชั้นนะคะ คัดเมล็ดลีบนะคะ แล้วก็สิ่งเจือปนที่มากับเมล็ดนะคะ อย่างเช่นกิ่งไม้เศษหญ้าเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ปะปนมากับเมล็ดนะคะ คัดออกให้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
มีพัดลมใหญ่เป่าออก
แล้วก็จะมีพัดลมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีความแรงนะคะ ช่วยในการเป่าพวกเศษไม้กิ่งไม้เศษหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป่าอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ ของเรานะคะ คัดรอบนึงแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่เก็บใส่กระสอบนะคะ ก็คือมาคัดซ้ำอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้ได้เมล็ดที่มีคุณภาพนะคะ
พูดง่ายๆว่าคัดสองรอบเลย
นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ของเราคัด2รอบนะคะย้ำนะคะ
ไม่ได้คัดแค่ลมไม่ได้คัดแค่เมล็ด
ตัวนี้จะไม่หลงเหลือเมล็ดลีบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้พัดลมนะคะ เป่าพวกเมล็ดลีบออกไปอีกทีหนึ่งนะคะ คัดด้วยเครื่องนะคะ แล้วก็มาคัดเป่าด้วยพัดลมอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ ยังไปคัดซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยเครื่องใหญ่อีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจเมล็ดพันธุ์หญ้ารูซี่นะคะ โทรมาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ทางร้านนะคะ 0800887389 นะคะ นี่ค่ะ เมล็ดที่คัดแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สีสันก็สวยนะคะ ไม่มีสีดำปะปนเลยนะคะ ไม่มีขึ้นรานะคะ น้ำหนักดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกหนักมือนะคะ เนี่ยค่ะ เมล็ดที่หนักเป็นเมล็ดที่เต่งตึงอะค่ะ ไม่มีเมล็ดลีบนะคะ เนี่ยค่ะ รู้สึกหนักมือค่ะ มีน้ำหนักค่ะ
ปลูกได้ทุกเดือนนะตอนนี้ยังปลูกได้อยู่นะ
ตอนนี้นะคะเมล็ดหญ้ารูซี่นะคะ ยังปลูกได้อยู่นะคะ
ตลอดทั้งปี
ปลูกได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะอายุการใช้งานนะคะ
มีระบบน้ำยังไง
ต้องมีระบบน้ำที่ดีนะคะ
แต่ว่าคือเบื้องต้นคือเราไม่ต้องห่วงเพราะว่ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราทดสอบทุกเดือนอยู่แล้วทุกชนิด
อัตราการงอกนะคะ ลูกค้าสงสัยกันเยอะเลยว่าอัตราการงอกดีไหมนะคะ รับรองว่าอัตราการงอกดีอะค่ะ เพราะทางร้านของเรานะคะนำเมล็ดนะคะ ไปเพาะทดลองปลูกทุกเดือนนะคะ แล้วก็ยังถ่ายลงYouTube ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะคะ ของเราจะทดลองปลูกทุกชนิดเลยค่ะ ของเรานะคะ ก่อนที่จะจัดส่งให้ลูกค้าของเราจะนำมาทดลองปลูกทดลองเพาะทุกชนิดเลยนะคะ เพื่อจะได้ ลูกค้าจะได้มีความสบายใจนะคะ ว่าซื้อเมล็ดจากทางร้านเราแล้วนะคะนำไปปลูกเอ๊ะมันจะงอกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับรองนะคะ งอก 100% นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ